สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้ง yard sale นะคะ เวลาเราขับรถออกไปข้างนอกค่ะ เห็นป้ายตามหมู่บ้านเขาจะติดป้ายว่า yard sale
มาดู yard sale ค่ะ
จะมีในวันหยุดนะคะ อย่างวันเสาร์วันอาทิตย์ อย่างวันนี้เหมือนกันค่ะ แถวบ้านมีป้าย yard sale เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะว่าร้านนี้เขามีอะไรกัน
เขาจะเปิด ขายนะที่หน้าร้านที่บ้าน
Hi.
ค่ะ เขาขายอะไรกันค่ะ
Hi
Hello.
Hello.
It's fifty percent off all the tags for the most part.
Yeah.
The plants are full price, but
Yeah.
ร้านนี้จัดร้านสวยงามนะคะ แต่สินค้าที่เขาขายค่ะ เป็นสินค้าพวกเครื่องประดับพวกงานหินนะคะ งานร้อยหินสร้อยข้อมือแล้วค่ะ พวกหินต่างๆค่ะ ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ เครื่องประดับงานหินงานประดับสไตล์สาวอเมริกันนะคะเพื่อนๆ เราก็ชมไปด้วยกันค่ะ ก็เหมือนพี่สาวแอนเขาชอบหิน เราพี่สาวก็มีร้าน ขายหินร้อยงาน
Have many rock.
handmade ที่ Morro Bay อะค่ะ ในคลิปที่แล้วที่แอนให้เพื่อนๆดูอะค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ Many light rock rock beautiful น่ะ Energy from the rock.
You do this every weekend or
Uh, once a month,
once a month?
เขาเปิดร้าน yard sale เดือนละครั้งนะ คะเพื่อนๆ
depending on the weather.
ก็
You got a shop?
ถ้าอยากได้อะไรก็เดือนหน้าแวะมาดูใหม่ค่ะ
Um, I do sell in the
คุณจิ โนก็ถามว่ามีร้านที่ไหนเหรอ ครับเพราะว่าสินค้าเขาเหมือนกับเปิดร้าน
I have some in my home and I
เขาเลยบอกว่าเขามีร้านที่ Pismo Beach ค่ะ ที่ Factory Outlet Pismo Beach อยู่ในห้างในส่วนของ Nike ค่ะ
No, the beautiful สวยจังเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆผ่านไปก็แวะไปดูนะคะ มีของน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยค่ะ เครื่องประดับงานหินสไตล์สาวอเมริกันนะคะ ก็จะมีแหวน แหวนเป็นหินค่ะ แต่ว่าแหวนเป็นตัวเรือนเงินเลยนะคะเพื่อนๆ ราคาก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เหรียญค่ะ ก็ ก็ไม่แพงค่ะ แต่ว่าได้แหวนวงใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆหินก็สวยด้วย ก็ดูสินค้าเข้าไปค่ะ ก็น่ารักดีค่ะ เราก็มาอุดหนุน ตอนนี้ทุกคนก็ทำ มาหากินกันนะคะ
I used to
พยายามดิ้นรนค้าขายกันทุกอย่างเลย
kids picnics and
อือฮึ
Yeah, that's what I'm talking about.
stuff.
Yeah, yeah, yeah.
And these, um, you use your oils on.
Oh yeah. Yeah.
So here, so you can put your essential oils
อืม For you smell.
on the lava. Mm-hmm.
อืม In lava. This is lava, right?
Yeah, lava. Mm-hmm.
Lava ว้าว
Mm-hmm.
อันนี้เป็นหินลาวานะคะเพื่อนๆ ว้าว แล้วก็ใส่หยดน้ำมันหอมระเหย
And so you can put your oils on it.
Yeah.
Mm-hmm.
โอ้
ตรง นี้ก็เป็นโซนของ
That's so nice. Yeah.
Yeah.
สินค้า มือสองนะคะ
Um, so it's inside of
ของที่เขาไม่ ได้ใช้
the Napa Club box is uh so there's Nike on the corner there, and you go all the way
ของที่เขา เหลือเก็บ ของที่ เขาอยู่ในบ้านแล้วมัน รก เขาก็ออกมาแปรรูปให้เป็นเงินค่ะ ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ดีกว่าทิ้งไว้
and
ให้บ้านรกเปล่าๆนะคะ ก็ เผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย
Yeah, okay, so
แล้วตัวเขาก็ได้เงิน เขาก็ไม่ได้ขายแพงนะคะเพื่อนๆ ราคาที่เขาเขียนก็ถูกอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ยังลดให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงอยากจะเคลียร์บ้านแล้ว
okay,
คงจะได้ได้
right here.
สตางค์ไปใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆค่ะ
Might as well buy some.
แค่เห็นเขาจัดร้านก็เหนื่อยแทนแล้วนะคะ ของออกมารื้อกันเต็มเลยตรงเนี้ยค่ะ
You like นะ Need the wood Need the wood Coco wood
Fifteen dollars.
Fifteen dollar
Yeah.
This lava อันนี้คือลาวานะคะเป็นหินลาวา
Fifteen dollars? I'll buy something. Fifteen dollars right here.
Fifteen dollar เนี่ยลาวาเด็ดโอเค
You got
ดูสินี่สำนักดิฟลาวาเนี่ยก็ hard to find ในลาวา This lava from rock
from Rock, yeah, okay.
yeah ดีนะจริง
วันนี้คุณจิโนชวนแอนออกมาทำธุระนะคะ เราก็ไปที่ธนาคารกัน ก็ผ่านมาเห็นป้าย yard sale ค่ะ ก็เลยขากลับก็เลยแวะมาดูนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราอยากจะทำอาหารนอกบ้านค่ะ เราไม่มีโต๊ะวางของเลย เรามีเตาไฟฟ้าค่ะ กะว่าจะทำอาหารข้างนอก หรือว่าจะมีโต๊ะวางสำหรับเวตอนที่เราย่างบาร์บีคิวกัน ก็มาหาโต๊ะกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้โต๊ะวางของกันหรือเปล่าค่ะ
นี่นี่ที่โนนี่ seven dollar เพื่อนตู้เก่าเพื่อนๆเจ็ด ดอลลาร์
Yeah, but it's not gonna last outside. But this would.
อืม เพื่อนๆนี่ก็เจ็ดดอลลาร์โต๊ะกลาง
This would be okay.
อันนี้เซตนี้สามดอลลาร์สามดอลลาร์นี่ three dollar all set เหรอ twenty five a set อันนี้ชิ้นนี้สามดอลลาร์ เซตละยี่สิบห้าดอลลาร์
Yeah. That one you could put outside though.
อืม
I don't know if you want.
but the paint color
I don't know.
table เนี่ย เนี่ย
Five dollars.
this okay you this okay you know you bring this แล้ว you can put out kitchen แล้ว put near
Put it outside.
yeah outside put in down before we go put up our step this this okay
Five dollars. I buy.
เพื่อนๆ เราได้โต๊ะนี้นะคะห้าดอลลาร์จะเอาไว้ที่สวน อาจจะมีแตกหักเสียหายตรงไหน แต่ห้าดอลลาร์เดี๋ยวแอนดูนิดนึง เอาไว้ที่สวน เอาไว้ปลูกต้นไม้ เวลาทำกับข้าว ตัวนี้ก็สวยเพื่อนๆ เป็นไม้แกะ ดูเก่า อันนี้เจ็ดดอลลาร์ แต่ข้างบนเป็นไม้ อันนี้ถาดนี่สามดอลลาร์ ถาดนี่สามดอลลาร์ สวยนะคะ ถาดแก้ว ยังดูอย่างอื่นก่อนให้ดูชามก่อน หนึ่งดอลลาร์ ดอลลาร์หนึ่งเท่ากับสามสิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนดูตามกันไปนะคะ มีภาพ เขาบอกว่าทุกอย่างลดครึ่งราคานะคะ ก็ชมไปด้วยกันกับเพื่อนๆ มีทั้งของเหลือใช้ของ เผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะคะ เขาก็สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆ ก็ดูเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ รื้อของออกมาขาย เราก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เพราะตอนนี้เงินทองก็หายากนะคะ ก็เคลียร์บ้านกันไปค่ะเพื่อนๆ ก็มีคนแวะมาดูนะคะ เหมือนเป็นคนเม็กซิกันค่ะ เขาก็ถามแอนค่ะ เขาเข้าใจว่าแอนเป็นคนฟิลิปปินส์ หน้าตาคงเป็นเหมือนคนฟิลิปปินส์ ก็แอนก็บอกเป็นคนไทย ค่ะ คลิปนี้เราก็ได้โต๊ะตัวหนึ่งค่ะ และแอนก็ได้สร้อยสองเส้น แล้วก็น้ำหอมที่ใส่ในสร้อยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้แอนขอลาไปก่อนค่ะเพื่อนขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขนะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ